ตัวนี้คือต่อจากไหนครับ
ต่อไปคือจะเป็นขั้นตอนการทำกระจกหน้านะครับ
เมื่อกี้นี้อะไรครับเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้มันไม่มีเลยศัพท์ภาษาไทยนะครับ
อ๋อตัวตัวนี้ โอ้ตะกี้นี้
เออเมื่อกี้นี้ก็เมื่อกี้นี้ครับ
เออ เรา
อันนี้เป็นภาษาสเปนนะครับ
อ๋อให้เขาถาม
โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ
ใช่ครับพี่ เอาเป็นพาเรียนก่อนอ๋อ
อ่ะ
นี่ละ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
เออแม่นบอกโอเคครับจัดไป
คือเราจะทำกระจกหน้า ทีนี้อะคริลิกที่เราใช้ก็จะเป็นแผ่นหนึ่งมิลนะครับ แผ่นบางหนึ่งมิล
อันนี้เป็นกระจกใช่ไหมครับ
ห้าม ครับผมกระจกหน้า ห้ามเอาบางกว่านี้นะครับถ้าบางกว่านี้มันก็จะแบบ
อ๋อ มันจะยุบ
พูดง่ายๆคือยุบแน่นอน เหมือนยุบสภาเลยครับ
อืม ยุบสภาการเมืองแล้วครับ
หลักการเดียวกันนะครับการเว้นระยะนะครับ โอ้โห ของช่างนี่จะถามครับว่าสออยู่ไหนรกมาก อ่ะโอเคครับ
ดีไม่มีตะขาบวิ่งออกมาครับ
อ่ะเว้นระยะก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเอาเยอะมาก เสียดายของ ข้างละประมาณห้ามิล แค่นั้นนะครับ ถ้าเซนหนึ่งมันมันเยอะไป
ไป
ในการกรีดนะครับ
ไปผู้ใดบ้างครับ มีคนบ้างผมครับกลับมาอีกแล้วครับ
ในการกรีด
ค่าตอบแทนนะ
จังหวะนี้ก็มีคนเอาตังค์มาให้อีกแล้วนะครับผม อ่ะโอ้โอ้เอาตังค์มาแลกโอ
อ๋อค้รับผมครับครับผมครับ
เอาไปโอ้
ใช้บริการทุกวันแล้วนะครับ
อาจารย์เบิร์ดนี้นะครับ ต้องรอก่อนนะครับขั้นตอนการตัดกระจก
วันนี้ไม่เยอะครับวันนี้
กระเป๋าตุงครับกระเป๋าตุง
พันห้า
โอ้รายได้วันนี้นะครับ
แต่ต้องซ่อนเมียครับ
นะฮะ สิ่งสำคัญเลยใช่ไหมที่ลืมไม่ได้
อ่ะทีนี้จะตัดนะครับ
อ่ะต่อ
ตัดไม้บรรทัดนะครับเอาเป็นฟุตเหล็กนะครับถ้าไม้บรรทัดธรรมดามันจะ ไม้บรรทัดจะชำรุดได้การกรีดนะครับ พยายามนอนคัตเตอร์นะครับอย่าตั้งอย่าตั้งมากนอน กรีดหลายๆรอบเท่าที่จะทำได้นะครับ
นอนแล้วจะตื่นวันไหนครับ
อ่าหลายๆรอบครับสักห้ารอบ ถ้าหกรอบเดี๋ยวเวียนหัวครับ อ่า ตามความคมของคัตเตอร์ครับ อันนี้คัตเตอร์ถูกหน่อย ต้องเอาหลายๆรอบ ถ้าได้ปุ๊บ หักนะครับการหัก เราสองมือจับให้ดีนะครับ คว่ำลงหักเลย ทีนี้จะตัด เราก็จะเผื่อล่างนิดนึง ข้างบนเผื่อเยอะหน่อยนะครับเผื่อ เราจะทำห่วง ก็จะเผื่อเยอะนิดนึง เอาสองอันนะครับอันนี้รอบเดียวก็พอหักเลย มาปุ๊บ ดึงมาแล้วก็หักเลย ได้แบบนี้มาปุ๊บทุกครั้งนะครับ ล้างทุกครั้ง กระจก อะคริลิกที่ต้องล้างทุกครั้งเพราะว่า จะมีคราบกาวนะครับติดมาด้วย คราบกาวที่มาจาก แต่พวกนี้จะทำให้กระจกเหลืองเร็ว ล้างแล้วก็เอาน้ำยาซันไลต์ธรรมดาแล้วก็ผสมน้ำยาเช็ดกระจกเล็กน้อยนะครับ ถ้าผสมมากเปลือง <laughs> อ่ะ เมื่อเราได้บล็อกมาแล้วครับบล็อกที่เราเลื่อยไว้ในรอบแรก จะมีรูด้วยนะครับที่เราเจาะไว้ ทีนี้เราจะมาใช้ตัวแอร์ปั๊มในการทำนูนนะครับ คือการวางพยายามอย่าวางให้รูตรงกันนะครับเพราะว่าลมเราแรงมาก ชาวบ้านเรียกว่าลมหัวกุดนั่นแหละ แรง
ภาษาสเปนใช่ไหม
ภาษาสเปนนะผมลมหัวกุด ถ้าจะพูดว่า depression มันขี้เดียดปากเจ้าของ นะครับ ทีนี้เราจะมาลนไฟให้อ่อนนะครับ ไฟแช็กหายอ่ะนี่นะครับไฟแช็กอ่ะ อันนี้เราใช้แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าเอาน้ำมันอย่างอื่นเพราะว่ามันจะมีเขม่า ในการลนนะครับเอาคลิปหนีบ นี่ พลิกซ้ายพลิกขวาตลอดนะครับ ถ้าอยากรู้ว่า ขนาดไหนถึงจะพอก็ให้สังเกต อ่าจับดูก็ได้ครับเอาอ่อนมากๆนะครับอ่อนนิดนึง อันนี้คือเราจะกดด้านหน้าก่อนอ่าอันนี้บล็อกตัวเมียนะครับเตรียมพร้อมไว้ ประมาณนี้นะครับจับดูก็อ่อนแบบนี้แหละ อันนี้มือช่างครับ แรกๆอาจจะร้อนหน่อย พักหลังนี้ไม่ร้อนแล้ว วางลงไป แล้วก็ปล่อย แล้วก็กดเลยครับ กดปุ๊บ
โอ้ด้านที่เราขีดไว้นี่ต้องตรงใช่ไหมครับต้องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็กดสวิตช์เลย อันนี้คือการ
อันนี้คือเครื่องอะไรของคุณครับ
การทำนูนนะครับเป็น แอร์ปั๊มครับ จะทำให้
ซื้อมาจากไหนครับแอร์ปั๊มนี้
ทำเองครับผม สภาพผมไม่มีปัญญาซื้อครับต้องทำเองอย่างเดียวอ่ะจะทำให้นูนขึ้น ทิ้งไว้สัก ยี่สิบวินาทีนะครับนับในใจ ใครอยากได้นูนมากนูนน้อยมีตัวปรับนะครับ
ข้างล่างมีตัวปรับนะครับผม โอ้นี่ครับตัวปรับ ลงได้นะครับ
ตัวปรับ
โอ้สวยงามครับสวยงาม
สวยงามถ้าอาจารย์ขอด confirm ว่าสวยงามแล้วในโลกใบนี้เนี่ย สบายสบายแล้ว
สวยครับสวย
นี่คือผู้กำกับนะครับ
อาจารย์ขอดเป็นมือวางอันดับหนึ่งของชัยภูมินะครับในการเลี่ยมพระ
ครับผมครับผม
แล้วคุณกำลังทำอะไรครับ
แต่กลับไปนี่เขาว่าเขาจะไปทำคอกหมูเหมือนเดิม
โอ้
โอ้ถูกต้องเลยครับ
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับปิดแล้วจะให้ดู ผมคลิปหนีบเสร็จเรียบร้อยก็ดีดออกนิดนึง ได้แล้วครับกระจกหน้า
อ่าเสร็จแล้วเราโชว์ผลงานก่อน
ความนูน ได้ ตัวนี้จะประหยัดกว่าที่เขาเอาน้ำยามาทำนูนนะครับเพราะว่าน้ำยาจะค่อนข้างจะเปลือง ทีนี้
เนาะจะได้บอกไม่แต่จันเบิร์ด
ใช่เลย
อ๋อสวยงามสวยงาม
ทีนี้เราก็จะมากดด้านหลังนะครับ
เออ
อ่า
สวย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 
ด้านหน้าใช่ไหมด้านหลังคือยังไงครับต้องพลิกไอ้ที่เราขีดไว้ไปข้างหลัง
สวยนะ อ่าตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับตรงที่เรากรีดไว้ด้านหน้าที่มีเส้นสอ สอราคาถูกครับขีดไม่ค่อยดำ อ่าทีนี้เราจะพลิกด้านนี้ทั้งสอง ความนั้น รูห้ามตรงกันนะครับ ตามแผน อ่ะเหมือนเดิมครับขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่าง สวยงาม <laughs> สวยงามอย่างเดียว วางลงไป กดลงไปขยับนิดนึง กดสวิตช์
ทุกวันนี้ง่ายจังเลยนะครับการกดกระจกนูนนี้
ยุค สามจี ครับง่าย
แต่ก่อนต้องทำยังไงครับ
โอเค